สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษ ยังทะโลโททิมอยู่นะครับ ต้องขออภัย เอ้ย เดี๋ยวเมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อนเจ็ดยังมาเด่นตัวรองยังมามั่ง เมื่อวานนี้สลบหมดครับ ก็ต้องขออภัยครับลุ้นกันต่อวันนี้ด้วยกันครับ ใครฟังเสร็จนะครับ ชอบตามแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ เข้ามารับชมรับฟังดูเป็นแนวทางกันเนาะ ฮานอยพิเศษวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ วิ่งบนลูดล่างศูนย์หน้ามีหน้ามาหน้าโดนครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์เนี่ย ในสุดศูนย์ครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ไหมเนี่ย หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ครับ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า สามครับ หนึ่ง สาม ห้า สาม มัดสามเข้าไปครับ มัดสามเข้าไป ใครเพิ่งเข้ามากดติดตามอาจจะงงครับ คืออะไรนะครับ มัดสามเข้าไปก็คือ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สาม ประมาณครับ ลักษณะคือคล้ายราก ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ประมาณนะครับ เนาะ ถ้างบน้อยก็เล่นแค่เจาะครับ หรือจะเล่นลูดก็แล้วแต่ท่านครับ ถนัดยังไงเล่นอย่างนั้นครับ โอเคครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆเนาะ เดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ตามลำดับครับ สวัสดีครับผม